สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากราชกิจจานุเบกษาที่เพิ่งออกไปเมื่อสองวันก่อนนี้นะครับ ฉบับที่ เจ็ดสิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการแสดงราคาและรายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าและบริการ ผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์ ได้มีข้อประกาศอยู่ด้วยกัน หก ข้อนะครับ เอ่อทางร้าน Ezmall จะไม่ขออ่านทั้งหมดนะครับ ซึ่งทางคุณลูกค้าสามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ สิ่งที่สำคัญที่จะมาสื่อสารกันนั่นก็คือมีข้อห้ามว่าห้ามไม่ให้มีการ inbox เพื่อสอบถามราคานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นั่นก็คือมีการโพสต์ขายใน Facebook ทางร้าน Ezmall จะแจ้งว่าทางร้านเองไม่มีนโยบายให้ inbox เพื่อสอบถามราคาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าณขณะนี้ทางร้านมีช่องทางการสื่อสารนอกจาก Marketplace อย่าง Lazada และ Shopee ก็เหลือแค่ ไลน์ แอด นะครับ ซึ่งทุกท่านคงทราบว่านั่นก็คือ ไลน์ แอด Ezmall นะครับ เพื่อสอบถามสเปคบริการหลังการขายนะครับ การแก้ปัญหาต่างๆที่ทางคุณลูกค้าได้ซื้อสินค้าไปแล้วก็แชทมาถามนะครับ หรือสินค้ามีปัญหาจะต้องการเปลี่ยนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นช่องทางในลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งไม่ได้ให้มีการถามราคาแต่อย่างใดนะครับ ทางร้านจึงต้องแจ้งไว้มาณที่นี้นะครับ ส่วนช่องทางที่เป็น YouTube นะครับ เป็นช่องทางสำหรับรีวิวสินค้าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าทางคุณลูกค้าเห็นสินค้าที่รีวิวทาง YouTube แล้วสนใจก็สามารถกดคลิกลิงก์นะครับ มายังเว็บของร้านค้าบน Lazada นะครับ นั่นก็คือ lazada dot co dot th slash shop slash ezmall นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ของร้านค้าบน Lazada นะครับ เป็นสินค้าทั้งหมดที่เกี่ยวข้องสามารถดูรีวิวดูดาวได้นะครับ ทั้งหมดเลย ถ้าหาไม่เจอก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อค้นหาในร้านอย่างเช่น ทางลูกค้าต้องการสอบถามเกี่ยวกับกระเป๋า Backpack Lenovo นะครับ อ่า Lenovo แค่นี้ก็ได้ครับ เราคลิกไปนะครับ มันก็จะขึ้นที่เกี่ยวข้องกับ Lenovo นะครับ ในที่นี้ก็คือตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เห็นราคาได้นะฮะ ในที่นี้ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นราคาที่เน็ตแล้วนะครับ ราคาก็ชัดเจนนะครับ อันนี้ถ้าจะกดดูรีวิวก็กดดูได้ทางนี้นะฮะ อ่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ
โอเค อีก อีกสินค้าหนึ่งนะครับ อีกสินค้าหนึ่ง อย่างเช่นนะครับ EZ Share นะครับ จะถามว่า EZ Share ราคาเท่าไหร่เข้ามาในลิงก์สินค้านี้นะครับ ก็มีนะครับ สามารถกดดูได้นะครับ ถ้า สิบหก จิกก็ หนึ่งพันสี่สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ card reader นะครับ ส่วนอันนี้เป็นแบบ Wi-Fi adapter นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ เพื่อแจ้งไว้ว่าถ้าต้องการทราบราคาสินค้าเข้ามาที่เว็บไซต์ lazada dot co dot th slash shop slash ezmall นะครับ แล้วก็เคาะ enter ก็จะเจอลิงก์ของร้านค้านะฮะ มีราคาแจ้งไว้ชัดเจนนะครับ ราคาแจ้งแจ้งไว้ชัดเจนนะฮะ ไม่ต้องสอบถามที่ ไลน์ แอดมานะครับ หรือทาง YouTube นะครับ เพราะว่าทางร้านค้าไม่มีนโยบายในการให้ทางคุณลูกค้าสอบถามราคามานะครับ ซึ่งราคาแสดงชัดเจนที่เว็บไซต์ของร้านบน Lazada อยู่แล้วนะครับ อันนี้ขอชี้แจงนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ